สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมารีวิวเครื่อง อ่า สับของเราเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องสับที่เราใช้เด้อครับพี่น้อง เครื่องสับที่เราใช้ก็สิเป็นรุ่นสี่แรงเด้อครับ นี่ก็สิเป็นเครื่องสับจาก อั่น ของซื้อที่ว่าซื้อมาจากในเฟซเด้อครับเด้อ ที่ว่าเขาโฆษณาในเฟซนั่นล่ะครับพี่น้อง เราก็เคยซื้อเครื่องน้อยน้อยมาแล้วเด้อครับ แต่ว่าเครื่องน้อยน้อยมันใช้บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แรงมันน้อยมันก็สิปั่นบ่ได้แบบนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือเครื่องใหญ่ครับผม เครื่อง อั่น สับสี่แรงเด้อครับ ส่วนเครื่องสับสี่แรงของเรานี่ เราก็สิบ่ต้องผ่าออกเด้อครับ ถ้าเกิดว่ายัดใส่หม้อง อั่น ปากมันนั่นป้อนเข้าได้เด้อครับ เราก็สามารถปั่นได้เลยครับ สามารถสับได้ครับผม ไอ้ตัวปั่นมันก็สิปั่นแรงอยู่เด้อครับเด้อ ก็ส่วนความละเอียดของหยวกกล้วยเด้อครับ ก็สิอยู่ที่ว่าแรงน้อยแรงหลายเด้อครับ ก็สิสองแรง สามแรง สี่แรงจั่งซี้แหมครับผม ความแรงของมอเตอร์มันก็สิปั่นปั่นความเร็วมันน่ะแหมพี่น้องครับ อันนี้สี่แรงนี่ก็ถือว่าราคาแรงอยู่เด้อครับ ราคาก็สิอยู่ประมาณเก้าพันเก้าร้อยครับผม หลังจากที่เรา เรา อั่น สับเรียบร้อยเด้อครับ ต่อมาเราก็มาทำความสะอาดทุกรอบเลยเด้อครับ เวลาเราสับแล้วมันก็สิเป็นแบบติดนำใบมีด ติดนำเครื่องเด้อครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันแห้งจั่งซี้ก็ เอ่อ มันสิติดน่ะแหมครับผม มันสิปั่นหยาบหยาบครับผม มันสิบ่ เครื่องมันสิบ่ไหลแรงครับผม เครื่องมันสิบ่ปั่นแรงเนาะ ก็คอยพยายามมาทำความสะอาดครับผม ตรงมอเตอร์ก็สิมีบอกนะครับว่ามันจักเท่าใดเท่าใดแหมครับ นี่แหมครับ อันนี้มอเตอร์ครับผม ความแรงของมอเตอร์เนาะ นี่ล่ะครับก็ไอ้ความละเอียดนะครับของหยวกกล้วยเราก็สิประมาณนี้แหล้วครับผม ผมว่ามันละเอียดคักเดะครับ เพราะว่าผมเคยใช้ อั่น มือเราสับนี่ ปู๊ด ปวดแขนคักครับ ก็เลยได้ลงทุนซื้อมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใบมีดผมว่ามันน่าสิเป็นเหล็กแหนบเด้อครับ เพราะว่ามันใบใหญ่ครับผม ก็สิเป็นมีดเลยเด้อครับนี่ ส่วนที่ผมสิมาแกะออกก็คือหม้องนี้ครับผม มันสิเฮ็ดให้เครื่องฝืดครับหม้องนี้ครับ เพราะว่าเรา อั่น ใส่ไปเทิง อั่น ต้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะครับ เวลาเฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องได้มาแกะจั่งซี้เด้อครับ ส่วนใบมีดนี่ก็ได้มาตรฐานอยู่ครับ ก็คือจั่งมันตัดคล้ายคล้ายผานไถเด้อครับ มาแปะใส่ครับผม เอามาออกใส่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใบมีดนี่ก็คมดีครับผม เครื่องแรงครับ แล้วก็เวลามันหมุนเครื่องจะบ่สั่นครับผม เวลาถูกต้นกล้วยแล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักจังหวะมันเด้อครับ เวลาสอดต้นกล้วยเข้าไปแล้วก็โยกแหน่ หมุนแหน่ เอียงต้นกล้วยไปนำนะครับ มันก็สิได้มุมได้เหลี่ยมมันเด้อครับ นี่ก็สิมีหม้องล็อกข้างข้างเด้อครับ หม้องเราเปิดเนาะ นี่ล่ะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ หม้องใส่มันเนาะ นี่ครับผมซื้อมาจากร้านนี้เลยครับ ไทยท็อป ก็สิเว้าวนไปวนมาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเด้อครับ มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องก็เครื่องใหญ่อยู่พี่น้องก็สิมีล้อให้เนาะครับเนาะ แล้วก็มีหม้องโตล็อกล้อพร้อมเด้อครับ แล้วส่วนสายไฟเด้อครับก็สิบ่สามารถที่ต่อพ่วงมาได้เด้อครับ เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องนี่มันมีเบรกเกอร์ครับผม คือจั่งไฟมาบ่พอจั่งซี้มันก็ตัดครับผม มันสิเฮ็ดให้ตัวนี้ อั่น บ่ติดครับ ส่วนรายละเอียดมันก็มีบอกอยู่เด้อครับ ถ้าผู้ใดอยากสั่งก็หาสั่งในเฟซได้ครับผม มันก็สิมีบอกว่าเวลาเราต่อสายไฟต้องต่อจากสายตรงเด้อครับผม จากเมนหลักจาก อั่น หม้อน่ะแหมครับพี่น้อง ต่อมาจากหม้อใช้ส่วนตัวของมันคือจั่งแอร์จั่งหยังจั่งซี้ครับ ต่อปลั๊กพ่วงบ่ได้เด้อครับ เพราะว่ามันใช้แรงหลายมอเตอร์สิพังก่อนนะครับผม มอเตอร์ไหม้ได้นะครับ บัดนี้เราก็สิมา เอ่อ หมักหยวกกล้วยของเราเด้อครับ ถังก็สิคือจั่งเมื่อกี้ล่ะครับ ที่ว่าเอียงเอียงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถังก็ถือว่าใหญ่อยู่พี่น้อง ส่วนผสมของเราก็สิมี อี เอ็ม ครับผม แล้วบางคนถามว่าหมักเฉพาะกากน้ำตาลได้บ่ หมักได้ครับผม แต่ว่าส่วนผสมของ อี เอ็ม นี่มันสิมีจุลินทรีย์เพื่อที่จะไปย่อยเด้อครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขนาดแต่ส่ำนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราผสม ผสมแบบนี้แล้ว เราสิไปให้เป็ดให้ไก่แบบนี้ได้เลยบ่ หรือว่าต้องมีหัวอาหารผสมบ่ ก็ต้องมีหัวอาหารผสมเด้อครับ อันนี้เป็นแค่ ต้น อั่น วิธีการลดต้นทุนของอาหารเป็ดไก่เด้อครับ บ่แม่นอาหารหลักของเป็ดไก่เด้อครับเด้อ อันนี้ก็สิเป็นแค่ส่วนผสม แต่ว่าเราก็สิไปผสมใส่หัวอาหารใส่รำนิดหน่อยคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดมีข้าวเปลือกข้าวโพดก็เอาใส่ได้ครับ ก็สิลดต้นทุนของเราเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะครับ เมื่อกี้เราใส่ก็สิใส่เกลืออุ้งมือหนึ่งเด้อครับ แล้วส่วนน้ำ อี เอ็ม เด้อครับ ผมก็สิบ่ได้ใส่หลายเด้อครับ อันนี้ อี เอ็ม หนึ่งประมาณจักลิตรว่าประมาณหนึ่งลิตรครับผม แล้วก็กับกากน้ำตาลห้าลิตร ผมใช้คู่กันเลยเด้อครับ อันนี้ก็สิเป็นถังน้อยก็ใส่บ่หลายครับผม ก็สิใส่ครึ่งแก้วน้อยน้อยครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องแก้วน้อยแก้วใหญ่บ่ ถ้าเกิดว่าตีใส่แก้วเป๊กก็สิประมาณสามเป๊กครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วเป๊กเนาะ ถ้าเป็นแก้วเป๊กก็สิสองเป๊กสามเป๊กแค่นี้เด้อครับ เพราะว่า อ่า อี เอ็ม มันมีจุลินทรีย์ครับผม เพื่อที่จะไปย่อยเนาะ แล้วเวลาเราเติมกากน้ำตาลลงเด้อครับ กากน้ำตาลก็สิไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ว่าอยู่ใน อี เอ็ม ครับผม เพื่อที่จะไปขยายน้ำ อี เอ็ม ที่เราเติมไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะแบบ อี เอ็ม กินกากน้ำตาลก็สิมาผสมเป็นจุลินทรีย์ทั้งเบิดนะครับ แบบคือจั่งมันขยายโตน่ะแหมพี่น้อง คือจั่งมันเพาะเชื้อของมันเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะมาเป็นการวิธีการแบบเป็นตัวย่อยของให้เป็ดให้ไก่ย่อย อั่น ซุมผักซุมหญ้าเราที่ว่าเรา อั่น เอาหมักนั่นล่ะครับ มันสิเฮ็ดให้เป็ดไก่ท้องบ่อืดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ความรู้ของผม ผมก็ เอ่อ ฟังมา อ่านมา เบิ่งมาคือกันครับผม ผมถึงมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แรกแรกผมก็เบิ่งใน YouTube แหน่ แล้วก็แบบคนที่ว่าเพิ่นเขาเคยเฮ็ดก่อนหน้านี้แหน่น่ะแหมพี่น้อง ก็แรกแรกก็ลองผิดลองถูกเด้อครับ แรกแรกก็เคยไปซื้ออย่างที่ว่าลงคลิปก่อนหน้านี้เด้อครับ ผมเคยไปพ้อ อี เอ็ม กากน้ำตาลที่มันเบิดอายุเด้อครับ เวลาเอามาหมักมันจะบ่หอมเด้อครับ มันจะเหม็นเหม็นแล้วก็ฉุนฉุนเด้อครับ สิออกแบบคล้ายคล้ายว่าคือจั่งเหล้าโทนี่ล่ะครับผม ถ้าเกิดว่า อี เอ็ม บ่ได้มาตรฐานหรือว่า กากน้ำตาลที่มันเบิดอายุเด้อครับ สังเกตดีดีครับผม กากน้ำตาลเปิดมาบ่หอมก็ มันก็คือจั่งมันเบิดอายุนี่ล่ะครับผม เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นร้านข้างนอกก็สิมีแต่พวกร้านเติมเนาะครับ คือจั่งเขาก็สิลดต้นทุนของเขาคือกันล่ะมั้งพี่น้อง ผมว่าเนาะ เขาก็สิเอามาเติมใส่ถังน้อยแหมพี่น้อง อาจจะปิดบ่ดีหรือแบบซีลบ่ดีจั่งซี้แหมพี่น้องครับ นี่ล่ะพี่น้อง ต่อมาเราก็มาคนคนใส่กันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าถามว่าคือบ่ใส่ถุงมือแหน่มันบ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็บ่เป็นอันตรายอิหยังดอกพี่น้อง ก็สิมีแต่กากน้ำตาลแล้วก็มี อี เอ็ม เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเกลือนำพี่น้องที่ใส่ลงไปเมื่อกี้เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับวิธีการหมัก อี เอ็ม ก็หมักง่ายง่ายเด้อครับ แต่ว่าหยวกกล้วยนี่ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีเครื่องสับนี่ก็สิยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยครับ หรือว่าผู้ใดสับเองก็บ่ต้องสับละเอียดแบบนี้ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง เราก็สิคนคนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จนกว่าว่ามันสิเข้ากันเด้อครับ สัง ไอ้ หยวกกล้วยผมนี่มันบ่ขาวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหยวกกล้วยที่ว่ามันแบบค่อนข้างที่จะเป็นออกสีดำดำแล้วครับ สังเกตบ่ครับนั่น ถ้าเกิดว่าหยวกกล้วยเป็นสีขาว อั่น เวลาเราหมักมันสิบ่เป็นแบบนี้ครับ มันสิเป็นสีออกแบบเหลืองเหลืองขุ่นขุ่นคือจั่งผ้าโสร่งพระนี่แหมพี่น้อง โอ๊ย อย่าให้ข้อยบาปเด้อครับพี่น้อง มันสิสีคือจั่งผ้าโสร่งพระอีหลีครับพี่น้อง มันสิออกเหลืองเหลืองเนาะ กากน้ำตาลเรานะครับผม แต่ว่าอันนี้มันก็สิเป็น เห็นบ่ครับ สังเกตเนาะ หยวกกล้วยผมที่ผมปั่นออกมามันสิเป็นสีคล้ำคล้ำแล้วครับ ต่อมาเราก็มาตักใส่ถังเราเลยเด้อครับ ส่วนที่แบบว่าเราตักใส่ถังบางคนก็สิถามว่าตักหมักไว้โดนบ่เด้อครับ ก็สิหมักไว้ประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อครับ แต่ว่าสำหรับของผมอยู่ฟาร์มนี่ก็สิประมาณสี่มื้อห้ามื้อนี่ผมก็ให้กินแล้วครับ เพราะว่ามันบ่พอเนาะครับเนาะ แต่ก็พอหยวนหยวนได้พี่น้อง เราก็ใส่หัวอาหารแหน่ แล้วก็ใส่รำแหน่ครับพี่น้อง ส่วนการที่ปิดฝาเด้อพี่น้อง เราก็บ่ต้องปิดฝาแน่นเด้อครับ เราก็ปิดคือธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเกิดแก๊สเกิดหยังก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เราก็ปิดไว้ส่ำนี้ครับผม แล้วก็หมักไว้ห้าถึงเจ็ดมื้อครับ นี่ล่ะครับผมสิมาพาเบิ่งบรรยากาศที่ว่าผมเลี้ยงไก่ครับผม อันนี้ก็สิเป็นไก่ไข่เนาะครับเนาะ ไก่ไข่ของผมครับผมที่ซื้อมาก็สิบตัวครับ ซื้อเป็นไก่สาวมาเด้อครับ ก็สิตัวละสองร้อยกว่าบาทเนาะครับเนาะ ส่วนราคานี่ก็สิอยู่ที่เราสั่งหลายมันก็สิราคาก็สิลดให้ครับผม ส่วนของผมนี่กำลังไข่เด้อพี่น้อง ก็สิเป็นไก่สาวเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ก็สิไข่หน่วยบ่ใหญ่ครับผม ก็ผู้ใด อั่น กดติดตามมาแล้วก็ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับผม จั่งใดจั่งใดก็ติดตามไว้ก็ดีคือกันครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ อ่า ถ้าเกิดว่าว่างว่างนี่ก็สิพาไปเที่ยวนำวัดนำหยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อใดว่างว่างก็สิพาไปเที่ยววัดเที่ยวหยังอยู่ครับ วัดแถวฉะเชิงเทราเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์นั่นล่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ อ่า ถ้าผู้ใดอยากเบิ่ง อั่น นู่นนี่นั่นแบบว่าของผมที่ผมลงเด้อพี่น้อง ติดตามเพจ Facebook ไว้เด้อครับ ผมก็สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ